มาทุกคนสวัยดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสูส่ซนลองลองซานเดอเสื้อผืนนี้ทุกคนเสื้อผืนน I ี A ้ไอ้อนนซื้อให้ตต้งแต่สมัยปีสอ1 9เกจนตอนนี้ผ่านมาจะก,กี่ปีแล้วยังนุ่งได้อยู่เมื่อได้เห็ลืมลืมไปรถไอแันนแล้วไปถ่ายสุดแล้วนี่ไออันนบอกว่าอันนี้เสื้อแกลืมที่รถพี่ว่าสันเดียป้าจะก,กี่เดือนละอะาวคือเห็นไปนอันนั้นเอาไปใส่เหรอฮะเพื่อนนางเอกไออันไปใส่ท<ะ>่านึงเหรอไม่บ่กสงสัยผมมีเสื้อใส่ลาไแอนนเอาไปให้ใส่ตี๋บอกเห็นจะวย นี่มือนี้เฮาที่พากันมาเอานอยูสวนไม่จอยเดียด้วยว่าที่พามาคุดอันคุดอันคุดคุดคุดกระปูคุดกระปูเฮ้จ้เห็ดปกปูผักเทียมอะไรนี่ข้าวเมนกับแล้วบนต่อเข่าหัลท่านมีเออเตนนอพาปล่ะเจ้ห้องะบอกอุ้ยบุกมะนาวไนะ อยเขาเอ้บนาวะแม่นะโอถูหเป็นนั่นเนาะเป็นนั่นนี่เนาะบางนาวสีนนเนาะแ,แต่ว่าสุ่มนี่เขาไหนจะเป็นนอไม่จ้อยนี่นอ,โอ,อ,นอนโอ้โหกันนี่เอาเอาสุ่มนั่นละนอกิมซุ้งี่อ้วนนะนอกิมซุงเขาจะปุกที่บอกแมนแมนแมนเราบอก่เราเอารถดเราะใกล้ข้องมอหมูกัมีเราะเมื่อกี้นี่นนอ,อันนูมีเท่ากับไปขออยู่หันหลังกระจกข้าว แม่สิพี่น้องน้องน้องชายแม่ไหนอืออาป้างานดุลโอ้เจ้าขอย่านหักนะข่อยย่านหักได้ข่อยยางอันนี้เอาได้ตัวเองน้ำหนักหลายเนาะโอ้น้ำหนักสมนี้นี่คน่ะนอเจ้าเปนยางเลยมึงขาเจ้าเอาน้ำเข้าพร้อมซ้ำซาให้ดินมันซุ่มซื่นเอาวะ มาซอนีคลองน้ำอยู่นี่คลองน้ำแถวนี้แหละตอนนั้นคอยมาเลาะกำลองทรายขี้ควายอย่างแถวนี้มีควาย,ยาแถวนี้เลาะขี้ควายเลาะน,นั้น,นมีตัวทากพร้อมแถวนี้นใสเมนบอกเมนแต่คันนาเขาใช่พุชปีคุดพุชปีเป็นบ,บ้าพุชคันนาเขาคันนาลูกวะเนาะ <N OT AL> มีบุตรเหรูข่อยสามารถง้มป่าได้แบบนี้นี่ <N OT AL> ทานอ่ะสุดเกง่งแ <N OT AL> ถวนี้นี่คือ,อยูุคขอเราหเห็นเขนเห็นหูดอกอ่าบิา่งเดีอยากคุดอูแห้องอุคำมือก,กันได้ ก็ไปซื рем, uh ้อตลาดขึ้นเ่าห็นไาปบเห็นเป็นยังคิวเข้าที่บอกเออรหินักเล้วเอ้เอาเสียมาคือผุดตัวอุกับนะ

เล็กเฟืองเขาจะเอาไปพกกันได้อยู่อันนี้ก็ได้ดอันนี้ชีวิได้พออย่างัปับป๊บโอ้ก็ว่าไปฮุดรถเอาไหแม่ลลหมดม่ม่แล้วแม่นอม่อืม หองปูกับหงงูนี่แหละโอ้มันยุเลกปนนี่เด็กแค่ปนนี่พี่นะงูหนุ่มที่ปูปูเอาขยานเคยได้ไปขุดปูแล้วดิเจอง,งูกระายตพันกันอยู่ข้างในหอง,งู <S <S ออเออ,อ,เอ,องูพันกันเต็ม กำลังเบื่ว่าแล้ม่เน่าใฟังไมาจะเห็นวะมีน่าอ่ะต้องให้แม่จ้อยพามานัน่นธรรมดามาเขารอแค่แหละสิเป็นมีอันนี้เป็นนำ้ำอ่าน้ำห้วยคอยคิดว่าน้ำห้วยน,นี่มันหายไปแล้าสดอกยังอยู่อยู่เว้ยอันนี้ไผ่กิ่มซุ้งเหรอไผ่กิ่มซุ้งต้นเหาอคอยวาย่าไผ่กิมซุงนี่ บได้กินอะไรแลอุ้ย <c oughs> ยังรอแบบคนรอแค่แหทุกคนคลิปนี้น่าสงสารฮะโบแมนทิ้่อย,อยอคือกันไปเอาบนข้อมือเมื่อกี้น้่คืนนี้เหไปอยู่นี่กับโมี่อู อยาได้เซียนหานอมาหานอนเราบ่ได้นอนี่อายเขาได้อู่อยยอเซียนโอ้ย่าไปเยียบของเพื่อนอย่าไปเยียบของเพื่อนก็ข้ามตัว,วข้ามนิดนึงก็ยทเป็น,นยนังน,น้ำนนแบบนี้แล้วพอค่อยกินตะกี้นะืึโอ้สุ่มซื่อนนี้ย่านตัวทากอยู่เด้อตะกี้นี่น้ำกลินแบบนี้แหละทุกคน น้ำออกบอ่อทุกคนแต่ว่าซุ่มซื่อนะนี่นีน่มักตัวทากมักอยูได้นน่นี่น้ำจนดว่าเต็มน้ำจุดว่าเต็มทุกคนเต็มให้เต็มวะกินแบบนี้แหละสมัยสมัยตัวยังน้อยเวลาออกมาป่าแล้วนี่เราหิวน,ำน้ำาน่มีบ่มีบ่ไรไหละวะใส,ส่ปลาสงสที่บ่มี ไอเดี่ยวเสียมันนั่มหนอโหเต็มเลยคุณอะนี่บ่ได้แล้วมาหานอน้องอูบ่มีนอให้กินน่ะเสียซื้อน้องอูแล้วโอ้ยอะไรแบบก็ตู้น่าหอยซับให้ไมนนี่เลือกคุณอะเอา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 แหงไปลุกเขาตุ๊กตุ๊ไปหนึ่ง ซับรถเดี๋ยวจึงเอาให้งเอาซับก็นเนาะอืมซับก็รถหลายอยู่หนึ่อให้คอยซับเอาบ่อูมาไปจับนี่คอยซับให้เบิ่อนโอ้ยอูคำนี่มันแอร์ขนาดซับอันนี้ก็ได้ซับอันนี้ ก <c oughs> บขึ้นสูงไวนึงแข็งตรงนี้โอเคไหมเออโอเคนะโอเคไหมขึ้นเอาขึ้นเอาได้ okay, แล้ว okay, โอเคอุควมเอาโลดเอามาโลดเขคาคอยไปซ่อมเอา นี่ใช่เออนี่ตัวของฝันน้อ,อนี่เลยว <จบ S 1> ้าซับดานั้น <c oughs> มามาคุยซเตหูจะย่อยให้บูชึกมามามาหูคำนี่สร้างว่าอะไรมามามาเฮ้ยเนีเพียน,นจะ,ดนะ่ดดละมาเยื่อยซับเองเอ,องาไรอีกวันนึงอีนันึงมาซับหลวงคุยพี่นี่ ท่านี้ได้บ่ยับขึ้นนอยนึงนี่เออโอเคไหมโอเคนะดีนะนี่ไงทำไมข้านึงว่าข้าเอาไม่เป็น เก่งแท้ว่าตัวยนอยู่มา่งเดี๋ยวค่อยซับตัวนี้อุ้ำไปอยากซับอยูอะอ้าวซับซะจะเป็นอยากซับเนาะนอนอย่างอันนี้อุ้มน,น,น,นี่นว่ะ เอาเนอันั้นยังเอาบวชซ้ำไม่นเหันยังยุ่งยังมดเลยตอนนี้กัดค่อยนี่มันแก้เลยตัเอาบตวนีะ่นอืมเออต้องงอันนี้ม่นอไม่จอยนอูเยวเอ้มาันนี้ละ การแตมืไกันไกลไงโอ้เป็นยังเป็นยังเดี๋ยวข่อยทำพิดสอบเองคนบ่มีแฮงเลยอยากเฮ็ดมันนึงไปเฮ็ดดังมั้งค่ะนี่เกาะล่ะกับวิ่งออกไปเฮ็ดดอกนเฮ็ดดอกดังนีเลยจะหักเอาน้องมีเฮียดีครับไปบอกมีปลาน้องมีเฮียเลยใส่ไส่ว่าล่ะมีเสี่วปลาซา เอ๊้ยบ้ไม่ได้เฮ้มาขอเห็นมามันแข่งนะนอเนี้นะแข็งอ,อีหลีม่าขอเห็นเองมาขอเห็นนออันนั้นแล้วมมาแม่มานี่ก่อนพี้พโอ้คำนี่ เอาเงี้ยเลยเอามันมาสิ่งดีนอใส่อีกกว่าจะได้แต่ละนอนะสร้างยากเย็นแบบเห็นจริงๆไปโอเคแล้วเขอกินละเขากินละไป จับอันนี้นะจับไปก่อนเนาะโอ้ยจับอไรไปทอดมอดเราก็เร็วิีบไ้นี่ละโอ้เข้าไปยนาเหี้วว่ะค่อยตุ่ยล่้ว่ามุดนี่เป็ดชกับเป็ดเอ้าเอาเอ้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 าเอาได้สิเออแล้วนี่คือยุก เออแล้วนี่คือยูอันนี้ไปกินค่ะจะเห็นหนทังหน้าจอนเห็นใเหน้าเห็นมสอหน้เห็น สีอ่อนบนเอาได้บ่บ่ได้เขาได้จะป่ายแล้วความเอ้ยฝืนธรรมชาติได้หักกันยังบ่ได้แล้วน่ะดีนะเนาะเสียเกือจริงอ,อ๋อใจอุ้ยเด็กตะกี้นี่ป้าให้เป็นไม้สิเด็กหลังๆมาเริกเอาเบิดละอันนี้ก็ได้บัวตัวันมันเอามันใหญ่ยีปล่อยให้เป็นไม้แม่น่ะโอเคโอเคโอเคเสร็น,น่ะเดี๋ยวจะก็ได้ไป โอ้หมดกงกะเท้านะเสียวอ๋อเสียวไอ้บังมือเฮาโหยุ่งเต็มเลยเสียวไอ้ยุ่งไรน่ะตีนเท่าน้นเสียววายู่คันค้ายเต็มไใซ่ๆไ่ใส่เส่เสือขันยาวส่งขันยาวว่นทันตายเลยเข้ามาหนิใส่ใส่ เอาไปไปอ้อไปทางเทิงนี่บ่ได้ปะบ่ไดไปทางเกงฮ่าบุอยากมุดไปเลยบ่อยากไปเลยน้ำประมาณนี้อยู่บ้านตัวมีไรหลายทุกคนเนาะเห็นว่าทั้งลุ่มหนึ่งซีมีนำ้ำแต่ว่าทางเทิงซีมีต้นไม้เนาะทุกคนเนาะมีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่ว่าเ็ดไหแบบสามารถเก็บน้ำไปได้ดดนาะทุกคนทั้งลุ่มนี่โอ้ยซ้ำส,สิเอาเอาน้ำไปเอานี่แหละทุกคนเอาไปต้มเอาไปยังงูขึ้นหนีเว่าอู

Mà ừ, này, nào xỉ. Thôi tốt này. mày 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 sụp mày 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 ได้ควายสิมาทางนี้มาดิเดี๋ยวตัวสิอ้อกมาทางนี้เอาเออโอเคโอเคเนาะเพื <c oughs> ่อแหวอุคคำนี่พาอ้อมมาแถวะวะหมดได้ข้ามเลยเอารถเมื่อกี้เรายังบอกเอาอยู่ข้อ,ขอหมูอันเดียดเหรอวะอันนี้ก็บข้อ,ขอหมูโตเป็นข้อกันนั่นตัวมันบอกข้อ,ขอหมูตัว เอาเอาเอาถามมึงด้วยเอาได้บ่ถามมึงเอาได้บ่นอนี่ถามบันนึงเอาได้บ่เอาได้เอาได้โอเคตัดเลยเอานอนเลวะเดี๋ยวอนเลยเอาเบ็ดสองนะบอฮันซีเรียกเออเอานอนนี่หนาวถามเนี่ยสั่นถามเพื่ออย่างความตัวขอสบายใจพี่นอเดียวนี่เรา อยู่ว่าอุยครเสียมซับเอาตัวเสียมซับเอาตัวเออได้อยู่เนา,าะอาเออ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 ป๊อกเข้าไปป๊อกเข้าไปฮักได้ไหมป่ะนี

นม่เนาอตัดเอาไหมเสียดายแข็งงนสัตว์นนีู่นียเจ้าของเขามาแล้วปะนี่ตายงั้นนด่เอางงเอา,า,เอา,อาดิเอาอันนี้แล้วดิมันมันมีบนอื่นอีกบ่ เพราะเข้าไม่จอยกำลังมาซอกเอานี oh, so non, ni, ương, ่แหละมันบุมีแล้วนี่มีมมีีแต่สองนอนหนึงนี่แต่ก็เลื่อเรื่อแล้วตีสำนีพอแล้วพอกินแลี้ยวสำนีก็ได้โชคดีรอดไปอันนี้ขอไม่จอยขอไม่จอยไปหาอะไรแล้วทุกคนนื่ตัวเอาไปแกะเลยขอไหม ตอนนี้มัม่จ้อยกับมาเอาเนานี่เราบอกแมนมาเราหักกับน้องนี่ซื้อไปกินเอาเาสิเอาพังนางมากเลยเออเงินมันมีแม่จ้าเหรอเงินอะไรเงินทันลเงินไื้อเลยน้องใส่สันตัตัวเองตัวเองหักหามเนาะเงินใสมีแต่เงินเดียวตัวโอ้ยยุงกัดหน้า่อยบอก อันนี้ก็คือเอามาเอาหน่อเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิเอาไปแกงกินข้าวส้กินตำาหุ้งอันนั้นบ่ตตอยไปซื้ออันไปซื้ออันซื้อเขาปุ้นมาลอยบ่ลอยตำมุงหุ้งอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองหงสาวเอาทุกคนเนาะเดี๋ยวใช้ตัวฮะค้านจ ไปกกรบ้าานนอีสีสดว่ทุกคนดอกมันต้นอันนี้นะกินใดได้แค่จริงดอกไม้น,น่ะเอาไปซุปกินแซบแซบไปนี่ซุปดอกต้นกินประสนแซบไดยเคยกินบอพี่จะรอแก้วตาพี่บอขอสอหมอสิ์นี่ป้า,ามากะหิน เดี๋เวจะเอาได้เนาะอย <c oughs> ากได้กิน่นเด้อันนี้คือเป็นอันนี้นบ้านอย่างตัวอันนี้บ้านโพนไซอันนี้บ้านโพนไซเมืองหง,งสาแขวงสัญญาบุรีทุกคนอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะที่บริเวณภายในเมืองนีม่มาเนี่ก็คือที่เป็นทางเงินเทียบปะทุกคนน,นี่มากกุ่วมากอ่ะเด้อ อู๋กับตัวยูพัก <_ S 2> ยูเฮือนพักวินัดดาเด้อทุกคนเด้อจะให้เบิร์กให้พัก,พกนี่มีอยู่ว่ามากอันกระถิ่นอยู่ดินี่โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่อยูย่ดิน,นี่อันนี้ก็คือเป็นเฮือนพักวินัดดาเด้อสามารถมาพักได้เด้นนอไปไ <ๆ S 2> ป่ปอกนอกแกงวันนี้ทุกคน สิบอขึ้นทอดเด้นทอดกับบ้าเยเงินมอกันนี่ยคือทอดมาเดิอฝากไว้หรอฝากไ้ไปหานองมาบรได้ท่ายีแกงกับวิธีอะไรใม่เบิ่งเลยเพราะว่าเห็นตอแล้วซเบื่อมากมามาเลยล่ะมาแล้วมาวันนี้มาซีมมาซีมกนอไม้ตาหูมา แม่เราก็มินเต็มสุดเท่าเลยเรื่องงานค่ะเลยล่ะมาดก็ได้กินเด้อเออบุญไปโรงเรียนเด้อทีอาเหมือนวันหึงๆนี่ขนาดแกงนอนี่ตั้มเด้อได้บอกม่แรงแค่ไหนล่ะมากินอยู่นี่เด้อไปบุญเนี่ยยูมันมีหมอ เฮ็ดเมีอเอาเฮ็ดยังเฮ็ดปิงคือห่ว่าว่าเฮ็ดเออลองเฮ็ดบนกันเยคือห่ว่ากัไไม่มีคิวเแบบปิงเอ็นนี่นะขันเสียบบ่หรอขันขันเสียบเากับปิงคือขันเออเฮ็ดอยู u, ่ป้ามือนันะใบกะมกไม่บกกินกินแกงนอโลเนเดี ไม่ได้กินแกงนั่งเทียนนั่งเิ่นหรอล่าปกติแกงเด็ดหอล่แกงบ้านท้องประเทยยาน่งแกงใสไก่พะยูดูดิใส่พูเ้อันเบอรเจอาปอะกระจ้เดี๋ยวพูจ้าเรื่อะเมือนี่นี่จ เวลามาตอนไหนตอนสวยมาสิบสองคนนคึงทำกินเองเลยกว่าเอาน้องวางก็ลินน้ำโอเคมามาเอาสลามไปเพื่อกระทำหาแต่เมืงงเองดีใจอะไรนะฮะขึ้ม,มงองย่างอู๊แซ่บอีรีอู๊ดไอ้ต่อม้าเจ้าคือ ใ่บปักเนอะบนคลิปยุคเมื่อ้าคลิปตอนไปถ้าจะหลงงานแต่งยุในห้องสอบยังบ่ได้ลงหงาวแ่จริเริ่มแล้วช่งนี้ก็จิตเนี้ฟิกอ่ะ่หมดแล้วเคยสีเบละแต่งึดอันว่าหนังสิไปตอนบงสองหงสาหมดป้นไ หกสิบตัวไอ้เ hmm. บิ้งสองมือยังไงดิวตีฮะวิวบอระนอนบอระบอนอ่ะดิฟาชุกหรอมาชาช้าตั้งเยอนก็จะคุ้มกนตาโป้โป้ต่เจอเนาะแต่เจอไงบนกระแว้วความจิงเหรอไม่ต้าเออมาเทียบเลนไะ พ um ี่ตาวางเบืองบนอยู่ขึ้อยู่ฮานอะเบิ้งตาไอ้คนนี้หเป็นยังสว่าตัวนี้มาหวงสาปีที่สองเท่าไหร่ตัวกับจ๋าอะไอะไรแม่ัอนี้

เอาอย่งปิ้งเลยสิซีเลยสูดิ้งงอยแต่ให้เก้วเพี้ยหลบบดได้ไตหลบดิ้งงอยอีก่ะงอยซีนหมูอ่ะคืออันนั้นเครนเนื้อหมูคือเพิ่มมีตังดิเพิ่มเนื้อหมูเติม้าใหม่แล้ก็เติ ນໍຖ້າແມ່ລາກະປີ້ເຊົາລາອ້າຍເມິດລິຈີເບຈີຕ້ອງອືສາກະໄດ້ແກງນ້ອຍເໂຕກະກິນໄດ້ແລ້ວພາກອັນນີ້ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อู้ไปหานอและะ้วกันมาแกงกินแล้วกะ็เอามาแกงสู้ลูกเจี๊ยบแล้วกะ็นาล่าก,กินเนาะทุกคนเนาะอู้ก็มาพักอยู่ที่เฮือนของเมจอยเดอ้อทุกคนเดอ้อเฮือนเมจ่อยเพิ่นกันเฮ็ดเป็นเฮือนพักเนาะทุกคนเนาะเพื่อมารอท่าดองลูกเจี๊ยบเนาะทุกคนกะฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้อู๋คลิปต่อไปเนี่ยเดอ้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าใพรมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกาลังใจให้ดเดอ้อ